คือผลกระทบจากการจอดรถต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามคืนพื้นที่ให้ไปเยอะแล้ว ส่วนผลกระทบจากด้านอื่นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีไงนะแล้วก็จะอยู่ในกระบวนการเยียวยาหรือเปล่าบางทีมันก็มีอาจจะมีหลายปัจจัยคงต้องแยกให้ชัดเจน ว่าผลกระทบจากแผ่นดินไหวเท่าไหร่แล้วก็ผลกระทบจากสภาพเศรษฐกิจหรือว่าอย่างนี้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมว่าอันนี้ก็คงให้ทางท่านผอ.เขตจตุจักรรวบรวมข้อมูลอีกทีหนึ่งครับ
ท่านผู้ว่าครับเอ่อการรื้อเนี่ยครับเราจะรื้อให้หมดซากตึกเราจะรื้อให้หมดเลยหรือว่าหรือว่ายัง
ผมว่าจริงแล้วหน้าที่เราเนี่ยตามหลักก็คือเราค้นหาผู้ที่ติดค้างอยู่ ส่วนหน้าที่รื้อตึกไม่ใช่หน้าที่ของพวกเรานะ
ครับ
เพราะว่าจริงแล้วคงเป็นหน้าที่ของเจ้าของอาคาร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอาคารเนี่ยไม่มีคนเสียชีวิตเลยสมมติไม่มีใครเลยนะเป็นอาคารร้างอาคารร้างถล่มเนี่ยเราก็ไม่เข้ามารื้อให้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นอุบัติภัยที่ที่ที่มีผู้เสียชีวิตอะไรเงี้ยนั้นผมว่าหน้าที่หลักของเราคือหาผู้ติดค้าง
ครับ
แล้วก็นำส่งคืนญาติแล้วก็เพราะว่ามันเป็นเป็นต้องต้องมีคนทำอ่ะเราไม่สามารถปล่อยร่างเขาทิ้งไว้ได้นั่นคือหน้าที่เราครับ
หมายถึงในส่วนที่มันถล่มลงมาแล้วอะครับเพราะว่าเห็นวิศวกรเขาเข้ามาตรวจสอบแล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยเอ่อการรื้อ ควรจะช้าๆเพราะว่า มันเหลือในเรื่องของหลักฐานแล้วอะไรแบบเนี้ยครับ
คือหลักฐานเนี่ยผมว่าเราก็เคารพทางพิสูจน์หลักฐานกับทางกรมโยธาธิการนะแต่ก็ต้องดูว่าเพราะว่าจริงแล้วไอ้ คนที่มาเนี่ยก็มีจำนวนเยอะที่อยู่ในไซต์งาน มันยิ่งลากนานเนี่ยมันก็ไม่มีผลดีกับการค้นหาเพราะทุกคนก็มีงานที่ต้องไปทำการอื่นต่อมีภารกิจอื่นถูกไหมถ้าเราบอกว่าทำช้าๆในแง่การเก็บหลักฐานก็ก็ดีแต่ว่ามันก็จะมีผลกระทบต่อการทำงานภารกิจของคนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยแต่เราก็ไม่ได้เราก็ยินดีนะมันตั้งแต่ว่าปัจจุบันอย่างเมื่อวานเราก็หยุดงานไปช่วงเช้าเพื่อให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บแล้วเราก็แล้วแต่เลยแต่ว่าเราคงไม่ได้คงตัดสินใจว่าจะเก็บชิ้นไหนไม่เก็บชิ้นไหนครับ และจริงแล้วถ้าเกิดพบร่างหมดจริงแล้วก็สบายเลยคราวนี้เพราะไม่ต้องไม่ต้องไปรื้อแล้วจะจะเก็บอะไรก็ ก็ผมส่งคืนไซต์เลยก็มีมีมีให้ไปดูอีกเยอะแยะเลยครับ
ในส่วนของตัวปล่องลิฟต์เนี้ยค่ะ ตอนนี้เราเจอแล้วไหมคะว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนที่เป็นที่ ดี เอส ไอ ต้องการนะคะ
คือจริงแล้วเราเจอพื้นที่แล้วเพราะว่าจริงแล้วปล่องลิฟต์เนี่ยมันสามารถใช้จากพิกัด จี พี เอส ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าเรารู้ว่าตึกมันสร้างตรงไหนมันพิกัดมันรู้อยู่แล้วแต่ชิ้นส่วนที่จะเก็บได้มันคงต้องดูว่าสภาพมันเก็บได้หรือเปล่าอันนี้คงแล้วแต่มันจริงแล้วเราสามารถเอาเอาเอาไอ้เศษปลักหักพังไปซ้อนกับไอ้ตัวแปลนดออิ่งได้แล้วไงมันก็รู้ว่าตรงนี้คือคอลิฟต์แต่ว่าสภาพมันเก็บได้ไหมตัวอย่างเก็บไปแล้วมีประโยชน์ไหมเพราะมีหลายครั้งเลยที่เก็บคอลิงไปออกมามันก็ข้างในมันก็แตก มันก็ไม่สามารถจะไปทดสอบได้ถ้าผมว่านี่คงต้องเป็นแล้วแต่ทางกรมโยธาธิการกับพิสูจน์หลักฐานที่จะจะเลือกเก็บหลักฐานชิ้นไหนเราก็ยินดีให้ช่วยทุกอย่างครับเพราะเราก็อยากให้อยากให้เหตุการณ์นี้มันมีบทเรียนที่ดีที่เกิดขึ้นนะมันเป็นความโชคร้ายที่เราเสีย ผู้ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอ่ะเป็นหลายเกือบเป็นร้อยคนอ่ะ ก็อยากจะให้มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นอย่างน้อยก็ต้องมีการปรับปรุงกระบวนการต่างๆความโปร่งใสมันต้องมีคืนมามันก็เราก็อยากจะให้ทุกมีข้อเท็จจริงให้มากที่สุดนะเพื่อสุดท้ายแล้วมันมันไปสู่กระบวนการที่ปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น
แล้วผู้ว่าเห็นด้วยไหมที่จะมีการแก้ไขก่อสร้างของโครงสร้างขนาดใหญ่ของหน่วยงานรัฐที่ต้องขออนุญาต
คือต้อง อันนี้ผมว่าก็คงต้องคือผมว่าเราไม่ขัดข้องอยู่แล้วคือเราทำตามกฎหมายอะไรที่มันมีความปลอดภัยมากขึ้นก็ดีแต่ว่าก็ต้องดูในหลายมิติเลยทั้งเรื่องการออกแบบหน่วยงานของรัฐการควบคุมงานต่างๆนะแต่ก็ต้องฝากบอกอย่างนะที่อยากจะฝากย้ำไปเลยว่าจริงๆแล้วแผ่นดินไหวครั้งนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์ว่ากรุงเทพมหานครอาคารแข็งแรงนะอาคารเกือบทั้งหมดเลยมีมีตึกเดียวที่พังแต่อาคารทั้งหมดยืนได้เลยนะว่ากฎหมายเราไม่ได้มีปัญหานะผมว่าการก่อสร้างเราก็ดีนะมาตรฐานก็ได้อาจจะมีรอยแตกร้าวบ้างเดี๋ยวซ่อมก็อยู่ได้นะวิศวกรผมว่าก็ทำงานได้ได้ถูกต้อง เกือบตึกเกือบทั้งหมดเลยยกเว้นหนึ่งตึกที่พังอ่ะถ้าเกิดในมองในแง่ลบมันก็มีตึกนี้แต่ในแง่บวกผมว่าเราน่าจะสร้างความมั่นใจได้โดยซ้ำว่ากฎหมายเราไม่ได้อ่อนเลยมีการปรับปรุงมีการออกแบบไว้เผื่อไว้แล้วก็ตึก ทั้งหมดเลยก็ยังยืนอยู่ได้นะครับ โอเคนะ
ผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วค่ะ เราได้มีการพูดคุยกับญาติไหมคะที่มารออยู่อะค่ะ
ก็ผมว่ามีการคุยกันตลอดนะแต่เราก็พยายามดูแลเขาให้มากที่สุดนะดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยพยายามช่วยเหลือเยียวยาเขาต่างๆผมคิดว่าก็มีการคุยแต่ว่าผมไม่ได้คุยส่วนตัวแต่ว่าเรามีเจ้าที่แล้วก็มีทางทางจิตแพทย์ไปช่วยคุยด้วยครับ
สภาพจิตใจส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ
ผมว่าส่วนใหญ่ก็ดูถ้าที่เจอนะก็ทำใจได้มากขึ้นผมว่าเขาต้องการข้อมูลที่ชัดเจนแหละผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะทำใจในระดับหนึ่งแล้วแต่เขาอยากจะให้รู้ชัดเจนให้ได้เอาชิ้นส่วนกลับไปทำบุญหรือบำเพ็ญการกุศลอะไรเงี้ยก็แล้วก็พยายามพยายามทำครับ ขอบคุณนะฮะ
เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นวิศวะเข้ามาหารือในเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานด้วยมันมีความคืบหน้า
โอ้ยอยู่กันตลอดเลยครับเพราะว่าเจ้าที่ก็คือกรมโยธาธิการว่าจะเป็นวิศวะก็นั่งคุยตลอดจะเก็บชิ้นไหนอะไรเราก็ยินดีไม่มีปัญหาก็ผมว่าอย่างที่บอกว่าหน้าที่เราก็ให้ความร่วมมือทุกทุกภาคส่วนแล้วก็อยากให้ความจริงมันปรากฏให้มากที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้ไปปรับปรุงกระบวนการให้มันดีขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะ